ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่คือเฟอร์รารี่ฮะ เรือข้ามฟากกำลังมาแล้ว กำลังมาแล้วเฮ้ย <laughs> มีรถด้วยอ่ะ ไอ้เนี่ย มาเริ่มเลย เข้ามาเข้ามา
ถ่ายเป็นรูปให้ฉันได้ไหมแต่ไม่กล้า
อะไร มาแล้ว ถ่ายวิดีโอไม่รู้จะถ่ายได้กี่นาทีพื้นที่เหลือ155 เมก ยังไม่ได้ถ่ายออกเลย ฝั่งนู้นก็ถ่ายเรามาเว้ย คนมาถ่ายเยอะเลย
ไฟวิทย์ใคร
กำลังตีลำกลับมา ติดหัว ทำไมเขาใส่ชูชีพเอามาจากไหนอะ
เตรียมเองไง
อ๋อ โอ้มันจะล่มขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยแกอย่าพูดฉันว่ายน้ำไม่เป็น
โอ้ยล่มมาไม่ตายหรอก
เหี้ยไม่ตายกูตาย
ว่ายน้ำไม่เป็น
เออ
ตายทั้งนั้น
ไอสัตว์ใครอยู่ใกล้กูเหี้ยพวกมึงตาย
<laughs> ว้าย เฮ้ย
ไงอ่ะกูตายกูต้องมีเพื่อน
น้ำสั่นน้ำสั่นแรงมาก รับแรงสั่นสะเทือนได้ โอ้สั่น
เอ้ย
เขาให้ถอยออกมาฮะ ไม่ถอยอ่ะอยู่ตรงนี้ โอ้คลื่นมากับเรือฮะ ชิวกลายเป็นทะเลแล้ว มาแล้วมาแล้ว อ๋อเขาเตรียมมารถลงกันแล้วเข้าไปนั่งในรถกันแล้ว อ๋อ ได้มานั่งเรือเฟอร์รารี่ด้วย ฝรั่งเขาถ่ายวิดีโอเหมือนกันนะ ฟังไม่ออกไม่รู้บนเรือพูดอะไร อ๋อวิธีสำคัญตอนพาดสะพาน เฮ้ย มองมุมข้างครับ เอาสะพานลงยังไงทีนี้ ไม่เห็นระบบออโต้อะไรเลย วิว
Here, Ian, see if you can skip it.
โอ้เรือเป็นชื่อเมืองเซนต์ฟรานซิสวิลด้วย เมืองเล็กขนาดนี้แต่มีเรือเฟอร์รารี่ข้ามฟากให้นะครับ เปิดลงมา เปิดลงมา Waiting for waiting for It can open automatically.
What?
This there bridge.
The bridge?
Yes, it don't.
Yeah.
Why don't?
The gates aren't open yet. Now it'll start.
Okay.
Soon.
Okay, I see. ลงแล้วลงแล้ว สะพานลงแล้ว เห็นว่าลูกตุ่มด้านข้างขึ้นด้วย ถ่วงน้ำหนักมาแล้วครับ
No, we're not.
โอเค มีนักข่าวด้วย มี
You Waco big
Yeah, it the first time this.
Like a champ. Like a champ. Oh, Waco. That's another one of our friends.
Yeah.
Blue shirt right there. That's Waco.
Blue shirt, Vega.
Waco.
Vega.
Waco. Yeah.
Vega.
Co.
Ka.
Co.
Co. Waco.
There you go.
Hey Waco. <laughs> ไปเร็ว อ้าวน้องคนนี้ Hey Hey เอาไปแล้วก็กลับ โอ้โห อ๋อไม่ว่า5 นาทีจะได้นานขนาดนี้
Oh, that's Mason.
ฮะ
That's Mason. With the sunglasses there?
Sunglasses?
Yeah.
อ๋อ
Green shirt and sunglasses.
Green shirt.
That's Mason.
Mason, your friend at school?